Prepare yourselves, whelps.
สวัสดีครับผม ยินดีรับช่องโดใหม่ครั้งนะผมหลังจากที่ไม่เล่น Heroes Storm ประมาณ เกือบจะหลาย part เหมือนกัน โอเคฮะวันนี้มาเจอกับGazlowe นะผมจะเห็นว่ามันเป็นตัวเล็กๆ มันเป็นก๊อปปิ้นนะผม โอเคมาดู skill กันเลยแล้วกัน เนาะ skill แรกเป็น turret นะผม วาง turret ไว้บนพื้นโอ้ ส่วน skill 2เป็น Death Laser นะผม Death Laser ยิงเลเซอร์ทำ damage ส่วน skill ที่3เป็น X โอ้อ่านไม่ทัน เป็นวางระเบิดกับพื้นนะผม ประมาณ 2.5 วิจะระเบิด แล้วก็ทำ stun 1.75 วินะผม โอเค ส่วน skill ติดตัวเนี่ย เป็น skill เขาเรียกว่าอะไรทำลาย turret ตัวเองนะผม แล้วมันจะได้ โอเค Talent ที่ผมอัพไปเนี่ย เป็นนี่นะผม ถ้าหากว่าเรา return scrap ก็คือทำลาย scrap ทำลาย turret ไปเราจะได้ scrap คืนแล้วเราจะได้ mana นะผมเดี๋ยวผมจะวาง turret ไป หากว่าเราทำลาย turret อ่ะ เดี๋ยวยิงสักครู่ เลเซอร์นะผม ชาร์จนานหน่อย เดี๋ยวต้องรอ ผมไม่สามารถเข้าไปยืนข้างในได้ถึงว่า Gazlowe จะเป็นสายแท้งสักหน่อยก็เถอะเนี่ยผมเก็บ scrap แล้วจะได้ mana เพิ่ม 100% เลยนะ เนี่ยผมสายที่ผมเล่นจะเป็นสาย เลเซอร์เนาะโอ้ผมต้องปล่อยเพื่อนตายว่ะ มันแย่อย่างหนึ่งคือ Gazlowe สายเนี่ย โอ้โหบวกกันยับเลยว่ะเดี๋ยวยังไม่ได้เวลาอธิบาย โอเค โอ้เกือบโดนดึง ยากอย่างหนึ่งคือ Gazlowe สายเนี่ยอ้าวตายเลย sorry นะดีว่า เดี๋ยวจะพูดก็ไม่ได้พูด กลับมาเอา mana ก่อนนะครับผม Gazlowe สายเนี่ยมันจะทำให้
I'm making a tactical retreat.
ไม่สามารถไปยืนอยู่ใน fight ได้ขนาดนั้นนะผม สายเลเซอร์นี่เองเนี่ยผม ยิง เพราะมันต้องยืนชาร์จอยู่ข้างหลังนะ ที่ผมเล่นอันนี้เพราะว่า ผมเห็นตัวแท้ง2ตัวแล้วก็มีดีว่าไง มีตัวทำ damage ด้วย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเล่นได้นะ โอ้โห เฮ้ย ลืมอธิบาย map ผมเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็น ต้องรอชาร์จยืนอยู่ข้างหลังนะผม เนี่ยผม มันแย่ตรงนี้ผม Gazlowe สายนี้ เราไม่สามารถยืนบวก team fight ได้เลย เดี๋ยว รอสักครู่ ผมลืมอธิบาย map ด้วย เดี๋ยวสักครู่นะครับผม โอเค ค่อยๆทำ damage ไป ระเบิดไล่ไปครับผม3วิค่อยระเบิด โอเค map นี้นะผมเป็น map capture 2ที่นะผมข้างบนข้างล่างเพื่อจะได้เอา Zerg ขึ้นมานะผม ดีว่าเดี๋ยวใจเย็นผมช่วยอะไรไม่ได้ผมไม่สามารถเข้าไปยืนรับ damage ได้ขนาดนั้น
Choose a talent.
ต้องปล่อยดีว่านะเดี๋ยว มันดันมา อัพ turret ใจเย็นใจเย็นใจเย็น minion มันดันมาผมไม่สามารถไปยืนนั่นนะตายชัวร์เลยผม ต้องรอชาร์จเลเซอร์ โอเค ทีมมาว่ะ ผมช่วยได้แค่ยืนช่วยแค่นี้ เนี่ยมัน ping ผมรัวๆเลยเห็นไหมครับเพราะว่าสายเนี่ยมัน เล่นยากมากกับทีมเนาะ ยิ่งสายที่แบบเนี้ยมันช่วยทีมไม่ค่อยได้เลย ทำได้แค่นี้ครับผม เลเซอร์หนึ่งที แล้วก็ ทำลาย turret เราจะได้ mana คืนเราจะยิงเลเซอร์ได้ต่อเนื่อง มันมีแต่ตัวที่ทำ damage ระยะไกลอ่ะ โอเคช่วยได้แค่นี้ ผมทิ้ง scrap ไว้เดี๋ยวกลับมาเอา mana สักครู่ นะน่าจะเสีย objective นะ เราต้องยึด beacon นะผมเดี๋ยวยิงก่อน เราทำจังหวะได้เราทำ damage ได้เป็นจังหวะไม่ใช่จังหวะสิ เดี๋ยวต้องมายืนต้องมายืนเดี๋ยวมายืนยึดสักครู่ ปล่อยดีว่าบวกไป มี turret ช่วยยิงอยู่นิดหน่อย เราสามารถกด F เพื่อโฟกัสได้นะครับผมนะเนี่ยผมโฟกัสให้มัน turret มันยิง ไม่เห็นเดินมาก็โดนยิงนะผม ตอนนี้มันยังไม่ powerful นะ สายเนี้ย รอไปก่อน ระเบิด มันไม่มาว่ะเดี๋ยว ยิง minion ไปก่อนก็ได้ mana ใกล้จะหมดนะผมต้องทำลาย turret ทิ้งนะเพื่อจะได้เอา mana คืน ทีมเราไปโซนข้างบนโอเคเราน่าจะได้ objective ไปสักครู่เดี๋ยวยืนโซน ผมยืนสู้ไม่ได้1-1เฮ้ยไม่ใช่1-1สิมัน2-1โอเค เพื่อนเพื่อน เพื่อนว่าไงเพื่อน เกมนี้ค่อนข้างยากเลยนะ ผมอาจจะโดนด่าก็ได้นะเกมนี้นี่ โอเค
Choose a talent.
talent มาแล้วผมเลเวล7ผมอัพอันนี้กัน charge speed นะผม เดี๋ยวค่อยไปอธิบาย talent ตอนจบเกมแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมต้องโฟกัสเรื่องเกมยังไงมาอีกอะ ชาร์จนะผม ชาร์จ ยิง 300 damage กว่าๆนะผม ถือว่าค่อนข้างแรงนะ บวกกับถ้าโนวาเนี่ยช่วยทำ damage เนาะ ค่อยๆตี ค่อยๆดัน เห็นว่าเราไม่สามารถดันเข้าไปลึกได้เลยนะผม โอ้โห ตัวแทงมันมาว่ะ ฉีดหน่อย เขาฉีดหน่อย เขาฉีดหน่อย โอเค ถอย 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 เก็บ scrap แล้วถอย น่าจะเสียเธอไอ objective นะ ไม่ใช่ turret โอเค กลับมาเอา mana แล้วก็เลือดคืนนิดหน่อย ผมพยายามจะเข้าไปอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ ทีมเราบวกอยู่ข้างบนนะ โอ้โห ผมช่วยได้แค่นี้อ่ะ โอ้โห เดินไปอย่างนั้น ตายไหมวะหนูว่า ไม่ตาย ไม่ตาย อ้าว นี่เนี่ย ทีมเราโซนอยู่ข้างบนเยอะเลย ผมน่าจะดันไม่สู้ทัศดานะ ทัศดามันทำ damage กับ minion เยอะมากๆเลย โอเค ไม่เป็นไรฮะ ค่อยๆ ต่อเนื่อง โอ้โห need backup ยังไง ผมเข้าไม่ได้เนี่ย ผมไม่สามารถ1-1กับทัศดาได้อะสายนี้มันเลือดน้อย โอ้ เอายังไง มา มา ขอตี minion ก่อนสักครู่หนึ่ง มาเลย ตี ตี ตีมัน ตีมัน โอ้โห โอเค อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง ไม่ตายไม่เป็นไร ถือว่าได้ objective ช่วยทีมนิดนึง ผมไม่มี mana อีกแล้ว เลือดไม่ค่อยมีนะทีมมาว่ะ ทีมมันมาว่ะ โอ้โห ผมช่วยได้แค่นี้อ่ะ มีโอกาสที่จะโดนด่า เสีย objective ด้วยนะผม เซิร์กออกมาแล้ว โอ้เราทำ damage กับ minion ได้เยอะอยู่นะ 30,000 กว่าๆตอนนี้ถ้าเราเสีย objective เราจะได้ข้างบนเนาะ แล้วก็ Zergling มันจะได้ข้างล่างใช่ไหม ทีมมัน โอ้แต่ว่าทัศดามันดันเก่งมากเลยอ่ะ ผมอาจจะไม่ได้ MVP นะเกมนี้ เกมนี้มันค่อนข้างที่จะยาก เนื่องจากว่ามันมีทัศดาเนาะเสีย objective อีกด้วย อ้าวเอาไปไหน โอ้โห ได้ไหมโอ้เซิร์ฟมันออกมาแล้ว ถอยดีกว่าวะ ถอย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  โอเคฮะ ตอนนี้ผมได้ turret 3ชาร์จ ได้ ulti ด้วยนะผม เป็น skill รวบนะ เดี๋ยวจะรวบให้ดู โอเค ต้องวาง turret ผมพังหมดเลยอยู่ข้างหน้า เราค่อยใช้ เราค่อยใช้ อ่ะ วางระเบิดไปก่อน ก็ถือว่าเราเคลียร์ Zergling ได้เร็วนะ เพราะว่าเรามี เฟลทัส ไม่ใช่เฟลทัสไม่ใช่เฟลเฟลสแตทเฟลเทส มี ตัวขี่นกนะผม มันทำ damage AOE ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เอา mana คืนมา อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ช่วยได้ไหม ช่วยทันไหมอ๋อ ว่าจะลาดสักหน่อยไม่ได้ โอเค วาง turret ยิงป้อม turret ยิง turret ไป ยิงนะผม ยิง มันจะได้ tower นี้เนาะ โอเค ทีมมันมา ทีมมันมา ถอยก่อน ถอยก่อน ขอชาร์จยิงอีกทีนึง นี่เนี่ย เพื่อนเพื่อนบอกว่าไปเอา แคมป์ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะยืนโซนดีหรือวะ ไม่ดีกว่า มาช่วยเพื่อนเอาแคมป์นะผม เพราะมีแต่ตัวบางๆ ตัวนี้มันเล่นกึ่งแท้งได้ด้วยนะ แล้วมันจะเล่นเป็นสาย turret นั่นเองนะผม โอเค เรียบร้อย อ๋อโดนดึง โดนดึง โอ้ทีมันมีตัวนี้ด้วยว่ะ ผมน่าจะถึงเวลาใช้ ulti แล้ว เดี๋ยวรอ ผมรอ skill 3เป็น combo นะผม มา skill 3แล้ววาง ulti จะเป็นดูดเข้ามาโดน stun นะผม โอเค โอ้โหโหโห ไอ้นี่มันตีแรงว่ะ ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม เฮ้ย มัน อ้าวไม่ทัน โอ้โห ว่าจะลาดสักหน่อย โอเค มีสองตัว อ้าว มีสองตัวใกล้ตายนะผมโอเคหนึ่ง ผมเดินกลับมาเอา turret ดีกว่า เฮ้ย เพื่อนบอกว่าจะเอาบอสอ่ะ ทีมมันตายสี่ตัวนะผม น่าจะเอาบอสได้นะ อ่ะ ไปเลย เดี๋ยวผมไปช่วยทีหลัง ผมลืมอธิบายtalent เมื่อกี้เนาะ talent ผมอัพไปเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ของ ท่าเลเซอร์นะผม เป็นสายที่เราจะเล่นวันนี้เอง มันยังไม่ powerful นะครับผม มันจะ epic ก็คือตอนที่เลเวล20 เนาะ รอดูนะผมโอ้ยทีมเรา เอาจริงเหรออ่ะผมช่วยวาง turret นิดหน่อย โอ้โห มัน ulti มา มันมาว่ะ ทำไงดีฮะ ผมต้องหันกลับมาชาร์จนะ ชาร์จ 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 โอเค น่าจะได้ชาร์จเยอะอยู่ ผมต้องรอ ulti ได้ไหมได้สักตัวหนึ่ง
I'm making a tactical retreat.
เฮ้ย เรายึดได้ว่ะ ไปต่อ ไปต่อ เอา mana คืนนะผม เฮ้ย เลเนอร์มา ต้องถอยฮะเพื่อนบอกถอยอ้าวโดน turret ยิงตาย โอเค เอายังไงยังไง ผมยังไม่เลเซอร์เท่าไหร่เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะ แล้วค่อยเลเซอร์ก็ได้ เอา mana คืนสักหน่อยหนึ่ง ต้องลงไปเอา objective ข้างล่างเดี๋ยว หรือว่าจะปล่อยเพื่อนดันไป เราสามารถเอาแคมป์ได้นะฮะ เดี๋ยวผมลงไปเอา
We should take this mercenary camp.
เพื่อนบอกว่าให้เอาแคมป์แต่ไม่เป็นไร ผมต้องมายึด objective ก่อนไง เพราะว่า objective มันสำคัญกว่าแคมป์นะผม โอเค แล้วก็ดัน ไม่เอาก็ได้มั้งแคมป์เนี่ย โอเค มัน ping ผมละ โอ้โห เฮ้ยทีมเราได้ kill 2ตัวว่ะ ยอดเยี่ยมครับผม มา แคมป์อันนี้มัน ลบเกราะนะ12ละ6โอเค กลับ น่าจะได้ power ตรงนี้ด้วย ได้หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยได้ objective เต็มเลยครับผม มา talent มา นี่นะผม เพิ่มชาร์จ แล้วมันจะโคตร epic นะผม ที่ผมอัพชาร์จ turret เนี่ย มันจะ combo กับ talent level 20นะผม ไม่รู้จะถึงเลเวล20ไหมเนี่ย หรือว่าเกมจะจบก่อนก็ไม่รู้ ผมจะรอ วางตรงนี้ ให้มันตีไป แล้วก็วางตรงนี้ วาง3จุดนะผม ตอนนี้ยังไม่ได้เวล20ไง ยิงไปก่อนนะ ยิงขู่ยิงขู่เฮ้ยเข้าไปอย่างนั้น เดี๋ยวใจเย็น ulti ช่วย อ้าวเลเนอร์โอเค โดนเลเนอร์โดน นึกว่าจะได้ kill ไม่ได้ kill โนว่าได้ฆ่าซะงั้น อ้าวมา ตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะ โอ้ยไม่ตายว่ะ ไม่เป็นไร ผมต้องยืนอยู่ข้างหลัง เอาโนว่าโดน ตาย2ตัว ตาย3ตัวเลย ชิบหายละ เอ๊ะ มันมีดีว่าโนว่า2ตัวนี้ชื่อว่าว่าเหมือนกันนะผม เดี๋ยวผมรอมาเอาแคมป์ดีกว่า แต่ว่าทีมเราตายตั้ง3ตัว มีโอกาสเสี่ยงนะผม
Eliminated.
วาง ไม่รู้ว่าจะเอา แคมป์ได้ไหม ต้องตี ตัวนี้ก่อน มีเพื่อนมีปิงบอกด้วยนะ ว่าให้ตีตัวนี้ก่อน โอ้ น่าจะเสียเลือดเยอะว่ะ โอ้ทีมันมาน่าจะไม่ได้ว่ะ น่าจะเสีย fail เลยฮะ เสียใจเสียใจมันมา4ตัวเราเหลือ2คนน่ะ เสีย turret ไม่ใช่เสียแคมป์ เราทิ้ง turret ไว้ตรงนั้นด้วย เสีย scrap ไปหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรฮะ เรากลับมา re mana อยู่แล้ว ปกติเราใช้ turret เพื่อ re mana คืนเนาะโอ้ เอายังไงเอายังไง อ้าวเรเนอร์เดินมาโดนยิงไปหนึ่งที เดินถอยเลย ตอนนี้มันยังไม่ powerful เท่าไหร่ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนผมวิ่งตามไม่ทัน ไม่มี skill ตามอ่ะมีแต่ skill แบบว่า defender ไง โอ้โหเพื่อนบอกว่า แสดงว่าจะเอาบอสด้วยเลยใช่ไหมนี่โอ้ผมโดนบอสยิง เอายังไงอะโอ้ตามอย่างหนักโอเคได้ kill ด้วย เอาบอสไหม งั้นผมเอาแคมป์แล้วกัน ถอยมาแล้วก็ยิงชาร์จใหม่ โอเคทำ damage ยังเยอะ800มี turret ตั้ง3อัน ตอนนี้รอก่อนเลเวล18แล้วผม
Looks like the beacons are reactivating.
โอเค เสียเลือดเยอะอยู่นะเอาแคมป์มานี่สิ เอา mana คืนมาครับผมเก็บ scrap ให้หมด เดี๋ยว ผมมาเอาเลือดตรงนี้เพื่อเราเอาบอสเนาะ โอเคได้เลือดได้ mana กลับคืนมาหน่อยหนึ่งขึ้นไปเอาตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ได้อีกนิดนึง โอเค ได้อย่างละหน่อย
The beacons are now online.
โอเค objective เกิดด้วยครับผม
Please keep them out of enemy hands.
น่าจะได้สักการ์ดหนึ่งไหมมีโอกาสลุ้น ตอนนี้เวล19แล้วผมส่วนตรงนี้ดีไหมวะ มันดึงได้อ่ะ มันเห็นผมหรือเปล่าถอยก่อนแล้วกัน กลับไปโซน objective ก่อนนะผม ดีว่าเราเดินเข้าไปขนาดนั้น น่าจะไปโซนบอสของเราด้วยนะ ขอ stun หนึ่งที ตีตรงนี้มันขวาง อ้าวตายเลยทัศดา เมื่อกี้มันดึง turret เราไปนะ ดีตรงที่เรามี turret อะ โอเคถอยฮะ objective เราโอ้ จะจบก่อนเลเวล20ไหมจะได้เลเวล10แล้วอีกนิดนึง อ้าวอ้าว อ้าว
At least the Zerg that are coming for us are not as numerous as the ones our enemies face.
วาง รอชาร์จนะผม
So maybe there's hope yet.
บึ้ม โอเค20แล้ว เพื่อนเราตายไหม ตอนนี้ผมมี3 turret นะผมเราดู turret talent นี้โคตรดีเนี่ยผม turret เรายิงเป็นเลเซอร์ด้วย ตอนนี้ผมมี turret แค่3อันเดี๋ยวรอก่อน เอา mana ขึ้นนะ
Alert! Your base is being attacked by the Zerg.
มันจะได้ turret ที่ผมจะได้ใช้จริงๆมันจะมี5อันนะ ผม
Eradication is advised.
เพื่อนมาเพื่อนมาเดี๋ยววาง turret อีกผมอยากวางได้ turret อีกอะ เอาอย่างนี้ก็ได้หาย หายเลยทันทีเฮ้ยแต่มันตาย minion ว่ะอะไรวะ น่าจะจบเกมแล้วผมเดี๋ยววาง turret อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงอยากได้ turret อีกหน่อยนึงอ่ะ ขอยิง อย่างนี้ก็ได้ครับผมเลือดหายไปครึ่งหนึ่ง โอเคได้1 kill ด้วย น่าจะจบเกมครับผม เนี่ยผมโคตร powerful แต่ว่ามันต้องรอรีวิวเนาะ เกมนี้ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูหน้าสรุปกันเลย ได้ก่อนจะไปดูหน้าสรุปเรามาลุ้นการ์ดกันก่อน โอเคโมเลเดนได้ MVP เนาะ
MVP.
มีการ์ดของเราไหม ไม่มีเลยว่ะโอ้ยแต่ไม่เป็นไรฮะ โอ้โหต้องทำยังไงเนี่ย โอเคฮะจะเห็นว่า ตัว Gazlowe ผมเพิ่งเลเวล6เองนะเพราะว่ากว่าจะเล่นมาถึงเลเวล5เนี่ยผม ก็ต้องไปลองว่าสายนี้มันดีไหมอะไรยังไงดีไหมนะผมมาดู stat กัน โอ้ผมทำ damage กับ minion ได้น้อยมากผม minion กับสิ่งก่อสร้างเนี่ย ได้ 60,000 เพราะว่าไม่ได้เล่นสายเป็น turret สายดันจริงนะอีกอย่างเราสู้ทัศดาไม่ได้อยู่แล้วทัศดามันตัว burst creep burst minion นะผมทำ damage กับฮีโร่ก็ 40,000 ก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ แต่ว่าก็อาจจะไม่เวอร์วังขนาดนั้นนะผม assist ได้ค่อนข้างเยอะอยู่10ที่ดีที่สุดก็คือเนี่ยผมเราไม่ตายเลยเพราะว่าสายนี้มันยืนหลังเนาะที่ต้องระวังก็คือมันมีตัวดึงเนาะสติชี่ มีตัวดึงแล้วก็มีอาร์ทานิสค่อนข้าง ไม่ค่อยเก่งนะทีมมัน เสียดายเดี๋ยวมาดูเธอ talent นะ talent ผมอัพไปเลเวลแรกเป็นคืน mana 100% นะผม จากการที่เราทำลาย turret เนาะปกติได้30โอเคมาดู talent เลเวล4เป็น Arc ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเรา stun โดนฮีโร่นะผมเราจะได้ชาร์จ turret เพิ่มเป็น2ชาร์จนั่นเองครับผม มันดีมากๆเลยเพราะมันจะเอามา combo กับ skill วาง turret ของเรานั่นเองครับผมถ้าเรา stun โดนนะ ส่วน skill Hyper Focus เนี่ยมันจะช่วยทำให้เรา ชาร์จยิงเร็วขึ้น ถ้ายิงเลเซอร์ครับผมชาร์จยิงเร็วขึ้น Fast Twin Fast นั่นเองครับผมส่วน skill ultimate เนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ส่วนมากก็เอามา combo กับ skill stun นั่นเองครับผมเพื่อจะได้ turret เพิ่มเนาะ เนี่ยผมมา combo กับ skill Arc มันจะเป็นรวบเข้าไปครับผม เป็นเวลา2วิส่วน Goblin Fusion เนี่ยมันค่อนข้างดีมันจะเพิ่มเวลาชาร์จอีก1วิแล้วก็เพิ่ม damage เป็น 100% นะผม มันจะแรงมากๆถ้าหากว่าชาร์จเต็มประมาณ800 damage ส่วน Turret Stone เนี่ยมันจะมา combo ต่อเนื่องนะผมเพิ่ม ก็คือวาง turret จาก2กลายเป็น3มันจะ combo กับ skill ด้วยมันจะกลายเป็น5นะผมปกติเรามี2ใช่ไหมผม ถ้าโดนจะเป็น2จะกลายเป็น3แล้วเพิ่มอันนี้เป็น4นะผม ส่วน นี้นะผม skill ที่มันสำคัญที่สุดก็คือเลเวล25ไม่ใช่เลเวล20ไม่ใช่25มันจะเพิ่ม ให้สามารถ turret เรายิงเป็นเลเซอร์ได้เป็น137 damage ใช่ไหมครับผม และที่มาคำนวณกัน Turret 4 อันยิง130เป็น400กว่าๆใช่ไหมผมบวกอีก800โอ้โคตรแรง เป็น damage 1,200ก็คือตัว healer หรือตัวยืนหลังเนี่ย ตายทีเดียวแล้วผมลองเอาไปใช้ดูนะ สายนี้แต่ว่ามันเสียดายอีกหนึ่งก็คือ สายนี้มันต้องยืนหลังจริงๆไม่สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้นะผมเราต้องมีตัวแท้งอย่างน้อย2ตัวเพราะเรามีดีว่าเนาะแล้วก็มูลดินแล้วก็เรามีโนวากับฟิลสเตตนะผมฟิลเทส มันช่วยทำให้เราสามารถยืนหลังได้แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่อง damage มากๆนะผมโอเคเจอกันใน part หน้าครับผม สำหรับ part นี้สวัสดีครับ